สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมนะเจ้าค่ะโอไฮโอโกไซมาสื่อสวัสดียามเช้าเจ้าค่ะ Good morning thank you you so much my friend ขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนกักโก้นะคะกักโก้แปลว่าโรงเรียนนะคะ ก็มาเก็บสายพันธุ์ที่หลงเหลืออยู่นะคะ คือสายพันธุ์สีแดงอ่อนๆอย่างนั้นก็คือสายพันธุ์ฟูจิซังนะคะ แล้วก็สายพันธุ์สีเหลืองก็คือสายพันธุ์ชินาโนกุรุโดะนะคะ เมื่อวานกับเมื่อวันซืนหิมะตกนะคะ ก็เลยนี่เลย มันเกาะตัวนะคะน้ำค้าง เป็นเกล็ดน้ำแข็งแบบนี้เลย เดี๋ยวเราใช้กรรไกรตัดนะคะ เหมือนอยู่ในโซโก้เลย เดี๋ยวให้พี่ๆเพื่อนๆดูที่สวนหน้าปลอดสารพิษนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็ฟั่มลงในลังนะคะ เพื่อให้ตรงนี้มันละลายน้ำมันไม่ค้างตรงรอบหัวจุกตรงชิคุตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะเน่า นี่แหละค่ะ ตอนนี้มันไม่ได้ตกแรงมาก ผลไม้ก็คิดว่าเหมือนอยู่ในโซโก้ อุณหภูมิในห้องเย็นนะคะ เดี๋ยวรอให้แดด มีเอ่อมากกว่านี้หน่อย วันนี้อากาศแดดดี มันก็จะละลายตัวของมันเองนะคะ นี่เลยค่ะ เนี่ย อย่างเงี้ยเราทำไม่ได้หรอกเออหรือเราทำได้ก็ต้องระวังหน่อยหนึ่งจับเบาๆ เดี๋ยวมันจะเป็นรอยนิ้วมือนะคะ เพราะว่ามันมันแข็งตัวฝ่ามันจะคลายตัว ต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่งนะคะ นี่แหละค่ะ แบบนี้เลยเออเพราะที่สวนไม่ได้จ้างพนักงานนะคะลำบากค่ะลำบาก ก็ทำงานใช้หนี้เขาซาโจก็ลำบากกานิกาก็แย่แย่ช่วงนี้นะคะ ที่สวนปลอดสารพิษก็จะมีปัญหาแบบนี้เลย นี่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 พี่หนอนพี่หนอนพี่นกมันมากินนะคะ แบบนี้อันนี้เราเอาทิ้งเลยแบบนี้เลยค่ะ สายพันธุ์ชินาโนโกรุโดะนะคะ เดี๋ยวแดดดีมันก็จะคลายตัว ขอบคุณค่ะไมนิจิไอสเตรุ